มากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็สิอยากกินข้าวจี่ค่ะ ก็เลยชวนผู้เฒ่าจี่ข้าวจี่พี่น้อง สภาพข้าวจี่แม่ย่ำ <laughs> ย่วยปานหยัง แล้วก็ปลาแดกถ้วยเก่า ส้มผัก คั้นเองกับมือจ้า หมากแตง ปิ้งปลาเข็ง อ้าว เอิ้นพี่เอิ้นน้องกินข้าวนำแน่จ้า
มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ
แซ่บปะจ้า
แซ่บ
นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศนี่แหละ เห็นบ่ ข้างหลังก็สิเป็นฉากธรรมชาติ ธรรมชาติจ้ะ บรรยากาศฟินเฟอร์ ใต้ต้นคูนนี่แหละจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ สิได้ค้ำได้คูณ มีคนสนับสนุน ข้างหลังก็เป็นต้นมะกอกค่ะ อันนี้ก็ลูกสาวตาเทค่ะ เนี่ย นอนถ่ากินเหยื่อคือกัน <laughs> นี่จ้ะผู้หนึ่งหลับสบาย อากาศหนาวๆ นั่นล่ะพี่น้อง ลมหนาวๆ ลมหนาวเลยเนี่ย พัดว่อยๆ ว่อยๆ เนี่ย มื้อนี้รู้สึกหนาว รู้สึกหนาว อันนี้ก็ต้นคูนคือกันค่ะ นี่ล่ะ เถียงนาน้อย แม่ใหญ่จันนี่แหละพี่น้อง นี่เถียงนาน้อยเพิ่น อันปลูกไว้สองชั้น แต่ว่าพากันลงมานอนข้างล่างพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นเข้าห้องน้ำยาก ขึ้นๆ ลงๆ บันได ผู้เฒ่าเพิ่นปวดขาปวดแข้ง พากันมานอนให้หม่องนอนเพิ่นข้างล่างนะ อันนี้ก็ต้นลีลาวดีค่ะ กำลังออกดอก ลีลาวดีสีแดง นี่แหละค่ะ บรรยากาศ อันนี้ก็ทางเข้านาค่ะ ทางเข้าบ้าน เนี่ย มื้อนี้อากาศเย็นนะคะพี่น้องค่ะ อากาศเย็นมาก อันนี้ก็ต้นขี้เหล็กค่ะ ขี้เหล็กยอดสีขาวก็สิแกงบ่ค่อยขมปานใดค่ะ แซ่บ ขี้เหล็กต้นนี้แกงแซ่บ แล้วก็ยอดทิวไผ่ ก็สิมีพระอาทิตย์แวบๆ แวบๆ ในจังหน่อยจ้ะ พระอาทิตย์ขึ้น นี่ละบรรยากาศใกล้ๆ ปีใหม่ก็สิฟินๆ นั่นนี่แหละพี่น้อง เนี่ย อันนี้ก็ว่าสิมาขุดปู ขุดปูนา หาอยู่หากินนี่ค่ะ เนี่ย ไฮ่นี่ล่ะ บูหลายๆ ทางพุ้นก็สิเป็นสวนยูคาลิปตัสของเพื่อนบ้านค่ะ บรรยากาศพี่น้อง เก็บภาพมาให้พี่น้องเบิ่ง ผู้ใดคิดฮอดบ้านฮอดซ่องก็เบิ่งคลิปแม่อ้ำไปเด้อพี่น้องเด้อ ดูท้องฟ้าสิ สีครามเชียว เห็นบ่ ท้องฟ้าสีคราม พี่น้องเอ้ย เบิ่งนะ เก็บเอาค่ะพี่น้อง บรรยากาศซึมซับเข้าไป สูดโอโซนอันบริสุทธิ์ แล้วก็ต้นมะกอก ปีนี้มันเป็นหมากค่ะ นั่นก็ต้นจิกค่ะเนี่ย ต้นจิกเนี่ย ภาษาอีสานเอิ้นต้นจิก คนไทยก็สิเอิ้นต้นจิกกันทั้งนั้น เอาละ เว้าหลายอย่าให้ห่างค่ะพี่น้อง สิขอกล่าวคำว่า สำบายดีสุผู้สุคน ให้ซุมเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อ คิดอ่านสิ่งใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนา ทุกสิ่งทุกอย่าง ใกล้ปีใหม่แล้วก็ให้พบพ้อแต่ความโชคดี ได้รับโบนัสได้หลายแล้วก็หาเงินหาคำก็หาได้คล่องๆ ค่ะพี่น้อง คิดหยังหวังหยังให้สมมุ่งมาดปรารถนา อันนั้นก็ไฟโซลาร์เซลล์จ้ะ ตามติดชีวิตยายจันตาเทค่ะ สองเฒ่ากินนำกัน อ้อมแอมแอมกัน ยายอ่ำบ่อยู่ เพิ่นก็กินสองคนตายายเลยพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนเด้อ